ข่าวสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผมบอกกับผมนะฮะพี่จ้าสำหรับวันนี้ก็บ่ต้องอย่างมากมายดอกพี่น้องมา ฝนตก บ่กบกะอึ้ง <laughs> วันนี้ต้มส้มกบพี่น้อง เมือง กลมกลมส้มกบซีตัว พอดีน้องมันไปไต้นะฮะน้องอันนี้เป็นกบนาได้พี่น้องนะฮะกบนาแซ่บๆนะพอดีน้องไปไต้น้องทหารเก่าครับผมนะ ไปไต้ก็เลยขอซื้อ โอ้ เสียหายแล้วนะเสียหายแล้วล่ะ นะครับก็บ่ต้องอย่างมากมายดอกขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับพี่น้องที่ เป็นห่วงนะครับขอบคุณหลายๆที่ทักถามข้าวกันฝนมาแล้วพี่น้องบ่ต้องอย่างดอกมา โอ้ แจ่วเฮาแจ่วง่ายๆอ่ะนะ ใส่พริกผง เกลือแล้วก็ ชูรส โอ้เปื่อย
กบนากบธรรมชาติ
เนื้อมันนี่นะบอกได้คำเดียวว่าโอ้นุ่ม ฝนตก บ่ต้องอิหยังมากมายดอกตกก็ตกมา ตกก็เปียกแค่นั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ตกก็เปียกเท่านั้นล่ะติ ตัวนี้ไข่ โอ้ เนื้อแน่นคักอีหลี หัวกบ บ่กบกะอึ่ง บ่อึ่งกะกบ แม่นว่าสิได้กินมันง่ายๆเด้ อันกบนาเนี่ย ไข่กบ รสชาติอันเดียวกันกับไข่อึ่งอยู่ มันสิตกได้ส่ำใดฝนนะ มืดคือมาแต่ว่าเซาแล้ว สาว Peejaa ก็นะ บ่ต้องอิหยังมากมายอะพี่น้อง ป๊าดโธ่ แซ่บ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกระดูกไว้ให้ลูกน้องเด้อ มัน อันนี้ฮวงไข่มัน ตัวนี้ก็เพราะบ่มีหยังดอก แต่ว่าตับผมบ่กินนะ ต้มใส่อัน ยอดใบส้มป่อย ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าหมู่ผมก็เลยเอาไว้กินสุดท้าย เนื้อมึง โตส่ำหน้าผมเลยมึง <laughs> โอ้ ใหญ่บ่ใหญ่กับมึงเอาโลด ข้าวเหนียวบ่ต้องใหญ่กินได้10 บาท ไข่เน้นๆ แต่ว่านี่คือไข่อึ่งนะที่ผมเคยบอก ไข่บ่เป็นตากิน คือกันเลย คือกันเด๊ะเลยไหมพี่น้อง ผมบอกกันแล้วกัน ไข่เป็นเมือก รู้เลยเนี่ย แบบเนี้ย อันนี้บ่แม่นพยาธิเด้อนะฮะ มันเป็นฮวงไข่ แซ่บ <laughs> แซ่บ ป๊าดโธ่ ปากเปื้อนมือเปื้อนแน่กะอย่ามันพี่น้องนะ แนวมันแซ่บนะ แนวไหนมันสิแซ่บ นำโลดนะครับ โอ้ พี่น้อง ต้มกบสี่โตนะครับ ต้มใส่ใบส้มป่อย แซ่บๆ บ่ได้กินบักโดนคักแล้วนะครับ ต้มส้มกบอันบ้านๆ เนี่ยนะ กบนาแท้ๆ เลยครับผม ขอแบ่งกับน้องมัน <laughs> จะเอามื้อแรกน้องมันได้หลายนะครับ น้องมันได้หลาย แต่ว่าน้องก็เลยไปไต่ให้ใหม่นะครับ โอ้ รสชาติของกบนาเนี่ยมันจะมีความหอมนะครับ ในตัวของมันอยู่แล้ว บ่มีคาวเด้อพี่น้องนะครับ บ่มีคาวดอก แต่ว่ากลิ่นกบก็สิมีกลิ่นเฉพาะของมันนะครับ แต่ว่าผมบ่คิดว่าเป็นกลิ่นคาวเด้อพี่น้อง เราต้องล้างทำความสะอาดดีๆนะครับ โดยเฉพาะเลือดมันนะครับ ต้องเอาออกนะ เลือดกับเมือกมันนะครับ แล้วแต่ผู้ใดสิมีวิธีการกำจัดนะครับ สำหรับผมก็เฮ็ดง่ายๆบ้านๆนะครับ เฮ็ดกินเองนะครับ เฮ็ดกินเอง แนวใดเฮากินเองเนี่ย ธรรมชาติของมนุษย์นะฮะ ฮู้ว่าเฮากินเองมันเฮ็ดแซ่บอยู่แล้วล่ะนะครับ <laughs> เอาพี่น้องเอาล่ะนะครับ เพียงแค่กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับผม ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนกับพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ บ่ต้องอีหยังมากมายเด้อพี่น้อง จั่งใดพี่จ่าก็ต้องขอขอบคุณครับผมนะ ขอบคุณพี่น้องนะที่ติดตามที่สนับสนุนกัน ขอบคุณหลายๆครับผม มื้อนี้มื้อที่ 5 แล้วนะครับ ที่บ่สบายมานะครับ มื้อที่ 5 แล้วก็อาการก็เริ่มก็ดีแล้วล่ะ ก็เริ่มก็ดีแล้วล่ะนะ ก็ดีแล้วล่ะ แต่ว่าก็เสียงก็ยังบ่ 100% เนาะพี่น้องนะครับ เสียงก็ยังบ่ 100% นะ บ่มีไข้บ่มีไอแล้วนะครับ ขอบคุณหลายๆที่เป็นห่วงกัน ขอบคุณหลายๆที่ถามข่าวถามคราวกันเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ที่ขอตัวจากลาพี่น้อง เพียงที่เก่านะครับ มาพบพ้อกันในมื้ออื่นหรือมื้อต่อๆไปว่าจะมีเมนูอีหยังมานำเสนอแซ่บๆแบบนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้กลืนน้ำลายนำคือเก่าล่ะนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับ